วิทยาลัยการอาชีพขานุวรลักษบุรี เป็นสถาบันที่มุ่งจัดการศึกษาด้านวิชาชีพ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ผู้เรียน ได้พัฒนาความสามารถตามศักยภาพของตนเอง ทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ และสติปัญญา เพื่อให้มีความรู้ทางวิชาการ มีทักษะวิชาชีพ และสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประกอบอาชีพอิสระ และเป็นพลเมืองที่ดีของชาติต่อไป วิทยาลัยได้เปิดหลักสูตรการเรียนการสอนในสาขาวิชาต่างๆ เพื่อมุ่งจัดการเรียนรู้ตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา ให้มีความเป็นสากลด้านวิชาชีพ ไปพร้อมกับการสร้างเสริมทักษะอาชีพ และประสบการณ์จากการปฏิบัติจริงของนักเรียนนักศึกษา ทั้งในหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวช และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวส จากการที่วิทยาลัยได้เพิ่มศักยภาพด้วยการพัฒนาสถาบันในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการ อาคารสถานที่ และด้านบุคลากร จึงทำให้ได้รับความไว้วางใจจากหน่วยงานต้นสังกัด ให้วิทยาลัยได้ปฏิบัติงานในโครงการที่สำคัญๆในหลายๆ โครงการ อีกทั้งยังได้เข้าร่วมกิจกรรมกับชุมชนอีกมากมาย ด้วยจุดแข็งที่เกิดขึ้นนี่เอง จึงทำให้นักศึกษาได้ประสบการณ์ และทักษะของการปฏิบัติงานจริง เพื่อแสดงถึงศักยภาพและประสิทธิภาพของวิทยาลัย รางวัลเหล่านี้จึงเป็นเครื่องการันตีที่แสดงถึงคุณภาพและความสำเร็จของวิทยาลัยได้อย่างแท้จริง ทักษะเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม ล้ำเลิศวิชา ใช้เวลาให้เกิดคุณ คือปรัชญาประจำสถาบันของวิทยาลัยการอาชีพขานุวรลักษบุรี อันมุ่งหวังถึงภาพลักษณ์ของนักเรียนนักศึกษา ที่เป็นผู้มีฝีมือด้านอาชีพ สามารถประกอบอาชีพอิสระ หรือทำงานในตลาดแรงงานได้อย่างมีคุณธรรม จริยธรรม ดำเนินชีวิตในสังคมยังมีความสุข มีความเจริญก้าวหน้าในสังคม และร่วมกันพัฒนาประเทศให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป เรียนอาชีวะดี เรียนฟรี 15 ปี ระหว่างเรียนมีเงินใช้ จบแล้วมีงานทำ